สวัสดีค่ะอดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ 10 โมงเช้าของเสาร์วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม 66เลยค่ะพี่น้อง มาชมกวางจ้า สายแล้วแม่เพิ่งเข้ามาถ่ายคลิป ตะเอ คนนี้ที่เจ็บนะคะหายแล้วนะแม่ดูคอก่อน นี่ค่ะ อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะที่คอเพื่อน แผลใกล้หายสนิท แผลใกล้หายสนิทแล้วอะตอม มาช้าดีกว่าไม่มา มาช้าดีกว่าไม่มา ใช่ไหมลูก <laughs> มาช้าดีกว่าไม่มาไหนวันนี้ได้อะไร โอ้โห พ่อเอาแพงกูร่ามาให้เหรอลูก ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แพงกูร่ารูซี่อันนี้ รูซี่หมดเลยค่ะ ถ้าแม่มาสายแม่ก็จะได้สีสวยขึ้นนิดนึงนะลูกไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ เนี่ย ตาเอ๋ทำไมจ้องกันขนาดนี้ล่ะลูก แม่ไม่ค่อยได้มาสิงสถิตเหรอตกใจเหรอ พ่อจ้องหน้าแม่ขนาดเลย
ตื่นเจ้า
มือเศร้าเปิดให้ยายถิดเขามานำดิ
เปิดไว้ทำไมหยัง
บ่ได้เขามาฮอดพี่ดอก
ก็อยากมักผู้อื่นเด้
เขาไปยืนเบิ้งทางนาพุ่น
เป็นแนะนำมันยานเขาได้ดีอยู่
เออมันเที่ยวถามอยู่ว่าได้จักโตล่ะ
มันยานเขาได้ดีแล้วนะมันถามนั่น
<laughs> เอาแม่ถ่ายคลิปอยู่เด้อ เอ มี FC บอกว่าชอบให้ถ่ายตอนรวมกันเยอะๆ รวมกันเยอะๆมองสายตาเขานี่จะหลงนะคะเอาอินดี้ อินดี้ครับ
เขาไปได้แปลงหญ้าให้เขาเด้อ
แปลงยาใด
ข้างล่างเหรอ เพนโซล่า ลูซี่ไนท์สามอย่าง
ถ่ายเพื่อ จะขายหญ้าหรือจะทำอะไร
ถ่ายโลด
แนวเห็ด อุ้งอิง อุ้งอิงจ๋า1 เดือน 1 วัน เด็ก1 เดือน 1 วันกินหญ้าได้แล้ว ที่ติดกันเนาะค่ะขออนุญาต ถือว่าเราให้สู้กันฟังนะคะที่ติดกันมื้อเช้ามา เพิ่นมาเถียงอยากให้เฮายับให้ค่ะ เพิ่นเป็นคนเอาร่างวัดมาแล้วเนาะค่ะเฮากะล้อมรั้วตามร่างวัดคือเพิ่นอยากได้ที่เฮาแห้งค่ะ แล้วแต่มืออยากได้ก็มาให้มาเถียงเอา รำคาญอยู่ได้ค่ะพี่น้องแบบนี้ มือใดเพิ่งขึ้นก็มาว่าซั่นเถอะจ้า แบบนี้ถามพี่น้องเนี่ยค่ะว่าควรจะเฮ็ดจังใดดี หนึ่ง ทำหูทวนลม เพราะว่าเขาล่างวัดไปว่างใดนี่ไหมค่ะ เพิ่นนั่นล่ะเป็นคนเอามาล่างวัดบัดทีนี้เพิ่นเลยบอกแจ้งเฮาว่ายับเข้าไปเม็ดนึงนี่เอาล่างวัดมาใหม่นี่ ถนนหน้าบ้านเฮาก็แบ่งให้เที่ยวก็ว่าเฮา แบ่งเอาหลายเอาเราจะปิดก็ได้นะเราไม่แบ่งให้เลยก็ได้นะความจริง ทางนี้ก็เลยว่า คือวันดีวันดีขึ้นดีแล้วก็สิมานี่หายอันนั้นหายอันโน่น เฮีย ไก่เฮียอย่างเสีย <laughs> แต่ก็ว่าทางนี้เอาเนาะค่ะโอ้ยปวดหัว เคยบอกลูกเพิ่นไว้แล้วล่ะค่ะว่าคันแม่เจ้าเป็นจังซี่ ดูข่อยบ่ไหวเด้อข่อยสิขออนุญาตแจ้งความเด้อเจ้าไปโพธนาให้พวกข่อยเสียหายนี่ ว่าเฮาไปยับหลักโฉนดเพิ่นค่ะมื้อเช้านี่เพิ่นว่า แฟนน่ะรับยับหลักโฉนดออกไป7 เมตรผุนเที่ยวยับเที่ยวยับเพิ่นว่าค่ะโอ้ยผู้เฒ่ามักได้เนาะค่ะปงบ่ได้ไปบ่เป็น จักสิว่าจังใด ทางนี้ก็เทิงศูนย์เทิงลิโตนเทิงอยากหัว นะคะ จักสิว่าจังใดใจหนึ่งก็อยากไปแจ้งความไว้อยู่ค่ะลงบันทึกไว้ ว่ามื้อนี้เฮาก็มีคลิปอยู่เนาะค่ะเรามาตูอีกแล้วว่าเฮา เรามาไปสีเฮาว่าเฮานั่นไปยับลักโฉนดนะคะ ใครก็รู้ว่ามีความผิดนะคะรับยับลักโฉนด โน่นนี่นั่นว่าไปแล้วว่าไปทัวไปแล้ว ย่อมือคืนหัวเลยอยากได้เอาไปโหลดฝ้าผ้าเอาไปโหลดอย่างเพิ่นบุ <laughs> ก็เลยได้เข้ามาถ่ายเด็กๆช้าไปนิดนึง ต้องขออภัยนะคะ ท่านผู้ชมที่เอาเรื่องส่วนตัวมาเว่านะคะในคลิปนี่จริงก็บ่สมควรดอกจ้ะต้องขอโทษหลายๆด้วยค่ะ ก็ได้ตาเว้านำลูกๆแล้ว ลูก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  ไหนพารวยอยู่ไหนอุพารวยกินค่ะพารวยกินหญ้าอยู่ตรงนั้นจ้ะนี่ พารวย คนนี้เป็นอะไรอ่ะลูก เป็นอะไรคะ แม่มีกลิ่นคนอื่นมาเหรอ เกือบเป็นผ้าเพิ่นเขามาเปิดเบิงค่ะ เพิ่น หอกเฮา คือพอดีกวางบ่เอาเพิ่นเลยจ้ะ เพิ่นเลยบ่กล้าเข้ามา แต่กับแม่นี่ก็แลนไปแลนมามีกลิ่นตัวคนอื่นแล้วลูกช่างมันเถอะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจมาเร็วๆ มากินเร็วๆเลย มี FC ท่านใดมีปัญหาเรื่อง รั้วชายแดนกับเพื่อนบ้านบ่ค่ะมีคือของอดัมฟาร์มอยู่บ่ค่ะ เป็นมาตลอดเด้ค่ะนี่เป็นให้หายแต่เพิ่นคิดพอเพิ่นก็มา เว้าเอาใหม่ เหมือนแนวสิเว้าคือกันค่ะ ทั้งที่โตนเพิ่นค่ะเพิ่นขาดยา มักได้หลาย เฒ่าแล้วก็น่าสิปลงได้แล้วเนาะค่ะเนาะ คันเฮาบ่แอมรั้วไว้นี่บ่ค่ะเอ้ย ตอนนั้นบ่ทันแอมเนาะค่ะบ่ทันเอาร่างวัดมานั่น แต่ว่าก็เข้าใจเพิ่นอยู่หรอกค่ะบัดมาร่างวัดแล้วเป็นของเฮาเบิด ที่เพิ่นเฮ็ดไถนานะ เพิ่นก็ได้ยับขึ้นไปทางทิศ ตะวันออกพุ่น ได้ยับขึ้นไป คันเฮาบ่แอบไว้อุ้ยคู่คันแทนาแม่จ้าคู่คันแทนาเขามีเอาไว้ย่างร่วมกันแม่จ้า ซักเอาเบิดกิ้วว่ามันเหลือคืบหนึ่งนี่ล่ะ ว่าที่นี่ เขาก็พากันเขาไปอยู่ในบ้านได้ ประมาณปีหนึ่งเนาะค่ะ คันก็เลยเพิ่นแฟนเพิ่นก็เลยล้อมรั้วไว้ซะคันบ่ล้อมรั้วปลูกไผ่ปลูกหยังล้อมไว้นี่ ย่านบ่เหลืออยู่ค่ะ ย่านบ่เหลืออยู่ที่เฮา มักครับ ยับคืกยับศอกก็เอา ยับหลายก็ใส่งานหลายขุดเอาของผู้อื่นหลายโตแล้วก็บ่สำบายบัดนี้ค่ะ ทั้งผัวทั้งเมียเลย ใจหนึ่งก็ลิตนผู้เฒ่า ใจหนึ่งก็รำคาญ มือหนึ่งก็ดีๆอยู่มือสองหันมาว่าอยากได้ของเฮาอีกล่ะ ว่าจังไดก็ได้ค่ะแต่ว่าเฮาหยับหลักโฉนดนี่แหละจ้ะมันแนวมันบ่แม่น แนวมันสิได้ติดคุกกัน ไปหารับ หยับหลักโฉนด โอ้คลิปนี้ไป9 นาทีแล้วแม่บ่นนานเลย ต้องขออภัยนะคะ FC ท่านใดมีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ ซอยคอมเมนต์มาได้ในเด้อจ้า จ้า ขนาดว่าเฮานี่ก็บ่ค่อยอยาก สูงสิงอีหยังไผปันใดเนาะค่ะเขาเลือกเส้นทางนี้เฮาแล้ว มันก็ยังมีปัญหาจันใด มือฟังรักนั่นก็เอิ้นมาเบิงน้ำกันอยู่มาเด้อมาเบิงเด้อมา นี่เด้อจะฟังเด้อสิไหมค่ะ ก็บ่มาเด้ค่ะ บัดนี้เฮาเฮ็ดแล้วเฮา ถมสระแล้วบัดนี้มันก็เปิ้นเวินเนาะค่ะอยู่หน้าเถียงทีมันก็งามพันอยากได้นะบาดที่นี่โอ้ยผู้เฒ่าจักสิว่าจังใด จักสิว่าจังใด วันนี้ <laughs> แคปชั่นบ่เกี่ยวกับกวางเลยเนาะลูกเนาะโอ้ตาลิโตลูกแม่ แม่บนให้ท่านผู้ชมฟังเพิ่นก็สิรำคาญอยู่ <laughs> คนนี้พารวยจ้า คนนี้พารวย พ่อพันธุ์ชื่ออินดี้ อินดี้รูปหล่อนะคะคนนี้คุณแม่เลือดร้อย เลือดร้อยจะตัวเล็กกว่าเลือดไอ้กวางลูซ่าร้อยบวกกวางม้านะคะ อุ้งอิง อุ้งอิงอยู่ไหน อุ้งอิงอยู่นี่เอง อุ้งอิงอยู่นี่เอง ติ้งติ้งติ้ง เอาแม่เอาแมวให้อ่ะ กินไหมอุ้งอิง ไปวิ่งตามแม่เขาทำไมล่ะทีนี้เอ้า โอ้ยแม่จะไม่ไปใกล้ใครอีกแล้วธรรมดาเขาสิบแลนหนีเลยจ้า แม่ไปยืนคุยใกล้ยายนั่นแหละ เด็กผิดกลิ่นเลย เด็กผิดกลิ่นเลยพารวยขอจับหน่อย พารวยมีคนฝากความคิดถึงมาด้า ตัวที่เจ็บคอนะคะเนี่ยเขามีอาการอยู่ค่ะอาการที่เกิดจากอันนี้หรือเปล่า เป็นคือสิจามอยู่เรื่อยนะไหมคะอะตอมนี่ สงสัยยังไม่หายดี นี่จ้ะ คอเพิ่นเหลือแผลนิดนึง เพิ่นจะมีอาการคือสิจามอยู่เรื่อยนี่จ้ะ อินดี้ คนนี้ทำอะไร เยี่ยวเหรอคะคนนี้ เอาไม่ให้จับเลย เอาไม่ให้แม่จับเลยวันนี้นะคะ วันนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง สงสัยแม่ไปยืนไกลผู้อื่นนะคะ มีกินโตผู้อื่น <laughs> ค่ะ พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า เข้ามารับชมแล้วก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็จะดีใจมากกว่านั้นถ้ากดติดตามให้ด้วย ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจ้า เฮาสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ มันจะลั่นขึ้นมาให้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ